ครับคลิปนี้เฮามาศึกษาเรื่องของพระเครื่องเมืองไทยเมืองสยามครับหนึ่งในเบญจภาคี สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีท่านเป็นผู้สร้าง นะครับเอาไว้ นี่คือสมเด็จ บางขุนพรหมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เอฟ ซี ครับวันนี้เฮามา ศึกษาแลกเปลี่ยน ความรู้กันนะครับเรื่องของพระเครื่องนะครับ ให้สืบสานวัฒนธรรมเอกลักษณ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุโบราณนะพี่น้องครับ พระ สมเด็จนี่ครับ อายุอานามนี่ก็ร้อยกว่าปีนะครับก็เกือบสองร้อยเนาะ ก็ แล้วแต่ผู้ที่จะศึกษาครับ หรือว่าผู้รู้นะฮะขออนุญาตนะครับอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยผมก็ได้ศึกษาได้เรียนมาแล้วก็มาแลกเปลี่ยน ชม เพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมนะครับเอกลักษณ์และก็วัตถุมงคลให้ลูกหลานได้ เบิ่งได้แง่งกันครับนี่คือสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่ ที่มีราคาสูงนะพี่น้องครับ เป็นพระที่ผมติดตัวตลอดนะฮะ นะครับ ตามที่ผมศึกษาประวัติมานะครับ สมเด็จพระอาจารย์โตพระมรังสีท่านได้สร้างนะครับได้ปลุกเสก ก็ ก็มี นะครับผู้ที่ต้องการอยากสร้างเจดีย์นะฮะก็เลย ให้ สมเด็จพระอาจารย์โตพระมรังสีนะครับเป็นผู้ปลุกเสก อันนี้คือเป็นพระกรุนะครับ นะครับเป็นพระกุ เห็นว่าแตกกุนี่ นะครับ สองครั้ง สร้างอยู่ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์ เท่ากับธรรมขันธ์นะครับ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ คือคนโบราณโบราณนะครับเขาจะสร้างพระเฮ็ดพระก็ต้อง ให้ครบธรรมขันธ์ นะครับพี่น้องครับ ก็ เป็นพระอยู่ในกุให้เฮาสังเกตให้ดีๆนะพี่น้องครับ นะฮะ ให้สังเกตดีๆว่าเป็น ขี้กุแท้บ่ คาบกุแท้บ่บ้านพวกเอิ้นขี้กุละนะครับคาบกรุนะครับ ต้อง อ่ามาเบิ่งว่า ลักษณะนะครับของพระนะครับที่อยู่ในกุ พระสีบ่งามพี่น้องครับจะไม่สวยงามเลยนะครับ นะฮะพระเพราะว่าพระอยู่ในกุในดินเห็นไหมฮะ นะครับเป็นคาบกรุนะครับเห็นบ่ครับ เป็นคาบกรุ อ่า อันนี้เป็นพระที่ติดนะครับเพิ่นว่าแยกออกจากกันแต่ว่า บางองค์ก็ติดกันเป็น อย่างสนิทก็มีนะครับแกะบ่ออกก็มี ส่วนมากจะชำรุดนะฮะ จะชำรุด เพราะว่า อ่าพระนี่ติด ติดกันแล้วก็อยู่ในดินก็คือเจอความร้อนความหนาวเจอน้ำเซาะเพราะว่าพระนี่ อยู่ในเจดีย์ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะฮะ อันนี้สิ่งพี่น้องเห็นอยู่ปรินี่ก็คือ การอยู่ในกรุนะฮะทำให้พระปริ นะครับ สีบ่งามพี่น้องครับให้สังเกตว่าต้องมีร่องแกบ ร่องแกบคืออหยังร่องแกบก็คือแกบ ก็คืออ่าอยู่ข้าวเปลือกนั่นละเอิ้นแกบนะอาจจะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะอืมพี่น้องอาจจะเข้าใจดอ อ่าอธิบายให้ฟัง อ่า บางท่านอาจจะบ่เข้าใจแกบก็คือเพื่อนจะเอาแกบร่องซะก่อนก่อนที่เอาพระลงแล้วก็บรรจุไว้ในเจดีย์ นะครับ แต่ พระกุเก่า กุเก่านี้ จะบ่มีคราบกุหลาย นะครับเอาคือว่าจังสัน ก็เป็นกุอยู่มองเดียวกันพี่น้องครับอยู่ในเจดีย์เดียวกันนะครับวัดบางขุนพรหมหรือว่าวัดใหม่อารัปเอ่อเอ่ออมรสอ่ะ อมตรสอ่ะ นะครับที่อยู่บางขุนพรหมนั่นแหละพี่น้องครับ เพราะว่า ด้านบน เป็นกุเก่าก็คือสิมีผู้ลักลอบ มาขโมย ใส่แบบตกเบ็ด อ่าบ่แม่นตกปลาพี่น้องครับตกเบ็ดก็คือใส่เป็นก้อนดินเหนียวครับ อ่าปั้นให้เป็นดินเหนียวแล้วก็ ย้อนเป็นเชือกลงไป จากด้านบนของเจดีย์นะครับลงไป ลงไป แล้วก็ ทิ้งทิ้งทิ้งลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา ส่วนมากพระจะหัก ก็มีบ่หักก็มีนะครับก็แล้วแต่ผู้ที่โชคดีได้ นะครับก็มีการลักลอบเอ่อลักลอบเนี่ย นะครับ เอ่อลักลอบ เอ่อมาลักเอาพระ นะครับเบื้องด้านหลังเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ คราบกรุนี่ นะฮะเป็นธรรมชาติ ให้เราเบิ่งครับเห็นไหมฮะเป็นธรรมชาตินะครับหาได้ยากครับ บ่ต้องบอกเรื่องมูลค่าแล้วพี่น้องครับ เจ็ดแปดหลักขึ้น นะครับก็นับเอาอ่าหน่วยสิบร้อยพันก็นับเอาครับพี่น้องครับ ผมไม่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็งมง่ายหรือว่า นำมาเกี่ยวกับด้านธุรกิจของพระเครื่องครับแต่ว่าผมต้องการอยากจะนะครับนำมาศึกษานำกันนำจะมาให้พี่น้องโดยเฉพาะลูกหลานที่ได้ เอาไปศึกษา นะครับพี่น้องครับ เห็นไหมฮะเบิ้งคาบ เห็นไหมคาบตะไคร่น้ำเห็นไหมครับเขียวๆฮะคาบตะไคร่น้ำนะครับ นะครับ นี่ฮะคาบกรุเนี่ยต้องเบิ้งคาบกรุไอ้ดีพี่น้องครับ มือขวากระสัน นี่ เห็นไหมครับ คาบขี้ตะไคร่น้ำคือพระอยู่ในดินนะครับ อ่าเป็นพระกุพระนันพระนี่เนี่ย อายุโดนๆนะครับพี่น้องครับกสิมี อ่า เชื้อรา นะครับหรือว่าราจับนะเห็นไหมครับ เป็นราขาว แค่วไส้เองสินะครับ ล่าดำจับลงไปในเนื้อพระเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะพระจะไม่สวยนะครับ ให้สังเกตเบื้องนะครับพี่น้องครับ ทำมาศึกษาน้ำกันพี่น้องนะครับ เพื่อผู้ใดมีจะได้ เอามาเบิ่งนะครับ การที่เฮา เดี๋ยวนี้เขามีการพิสูจน์นะฮะว่า คาบกุแท้คาบกุเก้เป็นจังได ถ้าคาบกุเก้ มันจะอยู่ด้านบน เขาสิเฮ็ดมาโปะไว้ฉีดไว้ด้านบน อันนี้บ่ได้พุดอันบ่ได้บ่ได้พุดมาจากข้างล่างนะครับหรือว่าระเบิดมาจากข้างล่างหรือในเนื้อพระ นะครับเห็นไหมฮะนี่คาบเห็นไหมครับ เป็นคราบเขาเรียกว่าแคลไซต์หรือว่าเป็นคราบเชื้อรานะครับ ของอยู่ในดินนะพี่น้องเนาะอ่าเห็นไหมครับคราบกุเราต้องศึกษาคราบกุให้ได้พี่น้องนี่ฮะ คราบน้ำหมากคราบนั่น นะฮะ เพราะว่าพระบางขุนพรหมนี่สิเบิ่ง ง่ายกว่านะผมว่านะ ก็ว่าละครั้งนะ นะครับเพราะว่าเราดูเราดูไอ้ ความเป็นไปเป็นมานะครับของดินหรือว่าของ ความเก่าอยู่ในดินเป็นภาพเนี่ยเป็นคราบกรุนะฮะ เห็นไหมครับเนื้อนี่แกร่งนะครับ บางผู้บางคนเขาบอกว่า เช็คบ่ยากดอกคราบกุ นะฮะ ต้มน้ำร้อนเพิ่นว่า น้ำร้อนนะฮะ น้ำร้อนเดือดๆนี่แหละครับพี่น้องครับราธนากรเด้อล่ะผู้ใดบ่อยากเฮ็ดอาจจะสิร่อง เทลงครับ ถ้าคราบกุเก้เนี่ยที่เขาโป๊แหวงนานี่เกลี้ยง เกลี้ยงครับ บางคนก็เอาแซ่น้ำมันร้อนสันนะฮะ เกลี้ยงครับ เพราะว่าบ่แม่นมันบ่แม่นของของแท้บ่แม่นคราบกุแท้ ที่อยู่ออกมาจากอายุของคราบดินคราบน้ำเพราะว่าพระ จังซี่เนี่ยพี่น้องครับพระที่เป็นคราบเป็นกรุเนี่ย คือว่าผ่าน นะครับดินผ่านน้ำผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับเป็นร้อยปีจะขึ้นเบิ่งว่าหนาฝนหนาหนาวหนาร้อน อ่าเห็นป่ะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บัดนี้เขานำพระมาศึกษามาให้ชมนะฮะพี่น้องครับนี่คือบางขุนพรหมนะฮะ นะฮะที่ผมติดตัวครับพระมุ่นพระมั่งของพ่อของแม่นะครับ อ่ะขอบคุณอะไรครับพี่น้องที่ ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับครับคลิปนี้ อี พี นี้ครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับอ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ อ่าทุกไลค์ทุกแชร์คลิปนี้พี่ซัมนี่ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกท่านมีความสุขเฮงๆปังๆสวัสดีครับ